การปราบปรามแก๊ง call center สแกมเมอร์การจับกุมอะไรนะคะชื่ออะไรนะก๊กอานอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ
นั่นแหละครับ
มันเกิดขึ้นแค่สามสัปดาห์ที่ สามสี่ สัปดาห์ที่ผ่านมาเองนะคะเป็นเดือนหลังคลิปเสียงออกมานะคะเพราะฉะนั้นไทม์ไลน์ผิดค่ะ
ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่คุณจะไปปราบปราม call center แล้วเขาถึงมีปัญหาชายแดนแต่เพราะว่าพอมีปัญหากันเนี่ยคุณถึงเอาเรื่องเอาเรื่องแก๊ง call center เนี่ยมาเป็นเหมือนกับหนังหน้าไฟเพื่อบอกว่าคุณไม่โอเคกับคุณเซนแล้วคุณก็เลยจะไปปราบปรามตกลงที่รบกันสองครั้งแล้วนะนี่ครั้งที่สองแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
ที่พูดได้เต็มปากว่ารบเต็มรูปแบบเนี่ยก็คือเกิดจากประเด็นสแกมเมอร์ทำไมดิฉันถึงตั้งข้อสังเกตแบบนั้น
อืม
ครั้งแรกเนี่ยต้องอย่าลืมนะคะว่าในความทรงจำของเราเรื่องใหญ่ที่สุดคือคลิป Uncle ก็จริง
อืม
แต่ว่าในความทรงจำของคุณเซนเนี่ยเรื่องใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นผลที่ตามมาจากคลิป Uncle นั่นก็คือการที่พอโดนคลิป
อืม
Uncle เข้าไปทางคุณแพทองธารซึ่งถูกตั้งตั้งข้อครหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ย
อืม
เลยไปเดินหน้าปราบก๊กอาน
ครับ
แล้วก็ยึดทรัพย์ก๊กอานไปใช่ไหมคะก็เลยทำให้บานปลายสุดท้ายกลายเป็นกลายเป็นสงคราม